بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รายการอะห์ลุลค็อยรเป็นรายการที่ เรา พยายามที่จะนำสิ่งที่ดีๆเพื่อที่จะมาปรับปรุงและแก้ไขทั้งตัวผู้พูดและผู้ฟัง เราเคยได้ยินคำว่า กฎหมายออกมาใหม่ เราหลายคนก็จะบอกว่า เปลี่ยนรัฐบาลทีกฎหมายก็ออกทีหนึ่ง เวลาเราเป็นคนที่มีอคติเราก็จะไม่ยอมรับในสิ่งที่ฝ่ายตรงข้ามเขาได้วางหรือออกกฎระเบียบทุกที่ครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนองค์กรมูลนิธิมัสยิด ถ้าเราเป็นฝ่ายที่อยู่ตรงข้ามกับผู้ที่รักษาหรือปฏิบัติหน้าที่เราก็จะมีอคติเสมอไป เช่นเดียวกันวันนี้เนี่ย ถ้าเราไปดูความเจริญของแต่ละประเทศทำไมเขาถึงบอกว่าเราควรที่จะเดินทางให้บ่อยและให้มาก อัลลอฮ์ทรงกล่าวในกุรอานซีรูฟิลอาร์จงเดินทางในพื้นพิภพของอัลลอฮ์ มีพี่น้อง คนตะวันออกกลางตอนนี้ในตะวันออกกลางเขามีการประเมินว่าประเทศไหนปลอดภัยขับรถอุบัติเหตุน้อยที่สุด วันนี้เขาทำกันอย่างไรท่านเชื่อไหมครับว่า เพื่อนที่มาจากประเทศหนึ่งในตะวันออกกลางเนี่ยเขามาแล้วเขานั่งรถที่ผมขับเวลาผมออกจากซอยปุ๊บเราก็จะอยู่เลี้ยวครับไม่ใช่ยูเทิร์นเลี้ยวขวาก็คือต้องผ่านไปอีกเลนหนึ่งเพื่อจะไปเลนที่เราจะวิ่งใช่ไหมล่ะ เขาบอกบ้านเขาไม่ได้ บ้านเขาจะไม่มีคำว่า <coughs> วิ่งข้ามอีกเลนหนึ่งเพื่อจะอะไรครับไปวิ่งเลนที่เราจะวิ่ง ถ้าคุณจะไปวิ่งเลนข้างหน้าคุณต้องเลี้ยวซ้ายไปก่อนเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะอะไรไปหาอุโมงค์ไปหาสะพานเพื่อที่จะอะไรครับไปลอดเพื่อที่จะอะไรครับไปลอดออกมา แล้วก็อะไรไปสู่เลนของมันไกลยังไงก็คือจะไม่มีคำว่ายูเทิร์นไม่มีคำว่าอะไรครับ วิ่งข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง เพื่อลดอุบัติเหตุ เช่นเดียวกันวันนี้เนี่ยสังคมบ้านเราทำไมเราบอกว่า ต้องมีกฎหมายควบคุมห้ามเกิน90ห้ามเกิน120เราก็จะบอกว่าเราไม่ชอบเราจะประมาณว่า กฎหมายทำไมต้องมาบังคับเพราะเราต้องรีบอะไรประมาณเนี้ย ทุกอย่างที่เป็นกฎหมายเนี่ยเขาเรียกว่าคุ้มครองผู้บริโภคคุ้มครองผู้ใช้ถนนหนทางเพื่อที่จะอะไรเรานั้นจะได้อะไรครับได้รับความปลอดภัย เช่นเดียวกันวันนี้บนถนนเนี่ยเวลาเราขับมอเตอร์ไซค์ เขาบอกมอเตอร์ไซค์ไม่ควรวิ่งเลนขวาเราก็วิ่งเลนซ้ายเราจะรีบยังไงเพื่อลดอุบัติเหตุ หรือรถใหญ่เนี่ยถ้าวิ่งช้าวิ่งตรงกลางถ้ามี3เลน เพื่อที่เขาจะแซงขวาแซงซ้ายได้ถ้ามี2เลนเราวิ่งช้าเราก็วิ่งเลนซ้ายซะ มันก็จะปลอดภัยแต่เวลาถ้าวิ่งเร็วมันก็ไม่ควรเร็วมากใช่ไหมล่ะ และที่สำคัญที่สุดก็คือคนขับรถเนี่ยเขาก็พยายามแล้วก็ระวังตัวเองมากที่สุดแล้วส่วนมากอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นจากใครคนที่มาข้างหลังขับรถเล่นโทรศัพท์ด้วยเล่นไลน์ด้วยแล้วก็เบรกไม่ทันไปชนเขา ถนนเขามีทางม้าลายเขามีสะพานลอยเราก็เป็นคนที่ใช้ทางสัญจรไม่ใช้ ทางม้าลายก็ไม่ใช้ข้างบนทางสะพานลอยก็ไม่ใช้จะเดินข้ามกระโดดข้ามเกาะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่บอกว่ามันก็จึงต้องออกกฎหมายมาเพื่อที่จะอะไรครับบังคับคนแล้วก็คุ้มครองคนที่ใช้ถนนแล้วก็ตัวท่าน เราเป็นมุสลิมเนี่ยอัลมุสลิมูนาอะลาชูรูติฮิม มุสลิมเนี่ยเราจะอยู่บนกฎเกณฑ์และก็เงื่อนไขดังนั้นวันนี้ถ้าเขาออกกฎระเบียบยังไงแล้วเพื่อเป็นความสะดวกกับคนทั้งชุมชนทั้งจังหวัดทั้งประเทศเนี่ยนะเราต้องปฏิบัติตามกฎเขาก็จึงให้ความรู้กันว่าถ้าคุณจะไปประเทศนี้นะ ถ้าคุณทิ้งขยะเขาจับ แล้วปรับด้วย เราก็ต้องศึกษาก่อนวันนี้เราอยู่ประเทศไทยเรารักประเทศไทยไหม ถ้าเรารักประเทศไทยขยะเนี่ยถ้าเราทิ้งตามที่เขาวางจุดไว้ให้มีถังขยะให้เนี่ยมันก็จะลดปัญหาไปเรามาฝึกกันนะครับว่าวันนี้เราอยู่บนท้องถนน ขยะเราเริ่มเห็นน้อยลงและแบบประเภทกินแล้วก็โยนเปลือกมังคุดเปลือกลูกเงาะลงบนถนนเนี่ยเริ่มน้อยแต่ยังมีบ้างนะครับที่บอกว่ามีถุงขยะปุ๊บเวลาวิ่งไปเจอเหมือนจะเป็นป่าเนี่ยก็โยนทิ้งข้างทางเนี่ยอันนี้เขาเรียกคนมักง่าย เราอยู่บนถนนเราต้องใช้เรียกว่าถนนสาธารณะทำยังไงที่จะให้มันเป็นอะไรครับภาพและบรรยากาศที่บอกว่าเราทุกคนรักความสะอาดแล้วเราก็รักถนนหนทางการสัญจรถ้าเรารักษากฎกติกาอุบัติเหตุอินชาอัลลอฮ์มันก็จะไม่เกิดขึ้นขออัลลอฮ์ทรงคุ้มครองตัวผมและตัวท่านครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์